ครับผมก็จะเห็นไปในต้นคลิปแล้วนะครับว่าเกิดอาการน้ำรั่วตรงผนังกลางตัวบ้านเลยนะครับผม นี่เป็นคราบของน้ำนะครับ ความชื้นจากด้านนอกครับผม ตรงนี้เป็นส่วนต่อเติมใหม่ของลูกค้านะครับ เป็นลูกค้าเก่าเจ้าประจำนี่ครับน้ำรั่วจากตรงฝ้าตรงนี้นะครับรั่วได้ไงนะครับ แปลกนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ นี่เราทีมงานช่างเจมส์รื้อไปบางส่วนแล้วนะครับ เห็นช่องไหมครับ เห็นช่องระหว่างหลังคากับผนังนะครับ มีช่องว่างอยู่เยอะเลยนะครับ ตอนนี้คือลูกค้าแจ้งว่าฝนตกแล้วก็น้ำก็จะล้นนะครับ ตรงนั้นก็น้ำเข้านะครับ นี่นะครับน้ำเข้าตรงนี้เยอะเลยนะครับ ตรงซ้ายมือก็เป็นช่องเวลาฝนตกหนักๆน้ำก็จะล้นจากรางน้ำเข้ามาในบ้านนะครับ ไหลขึ้นมาเป็นเกือบ10 เซนเลยนะครับ ก็เป็นปัญหาที่สร้างความรำคาญให้ลูกค้าอย่างมากนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็ล้นหมดนะครับผมเพราะหลังคาเป็นสองท่อนนะครับผมคือหลังคาไม่ใช่ชุดเดียวกันนะครับ นี่สาเหตุของที่ผนังด้านในเป็นรอยน้ำนะครับ ก็ด้านนอกแน่นอนนะครับ ช่างไม่ได้ฉาบปูนนะครับผมเป็นอิฐแดงกรอบ เวลาฝนตกนะครับ น้ำก็มีโอกาสที่จะซึมเข้าไปหาผนังด้านในได้ง่ายมากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราฉาบตัวบ้านนะครับ เราควรจะฉาบด้านในและด้านนอกด้วยนะครับผมเสานะครับ <laughs> โผล่ออกมาจากด้านนอกได้ไงไม่รู้นะครับผมก็ดูเหล็กด้านบนก็ตัวเหล็กด้านบนก็ยื่นออกมานะครับ งานนี้ก็เป็นงาน <laughs> ผมถ้าไม่ใช่ลูกค้าเก่าเนี่ยผมไม่ทำให้จริงๆเลยนะครับ ผมก็โอ้ยแก้เยอะมากเลยครับไปดูด้านบนกันครับ คือหลังคาชุดเนี้ยมันเป็นหลังคาที่ช่างชุดเก่าก็ทำไว้นะครับ คือระยะ slope มันน้อยมากนะครับ แล้วก็หลังคายาว 10 กว่าเมตรนะครับ 10 เมตรกว่ามั้งครับน่าจะจำไม่ผิดนะครับผมนะครับนี่ครับ อันนี้ก็รื้อแผ่นไปแล้วนะครับ เอาวางปกไว้ก่อนนะครับผมเนี่ยดูการก่อผนังนะครับ ก็ก่อขึ้นมาแบบนี้นะครับ เหมือนกับว่าผนังขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็โครงหลังคาขึ้นทีหลังนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเป็นการทำงานที่ค่อนข้างผิดวิธีไปหน่อยนะครับผมงานไฟนะครับ เจาะทะลุ ก็เนี่ยครับ slope น้อยนะครับ น้ำไหลไม่ทันอีกแล้วก็หลังคามีโอกาสตกท้องช้างได้เยอะนะครับ เพราะมันยาว 10 กว่าเมตรนะครับ การทำหลังคาก็ผิดแบบผิดแปลน นะครับ เนี่ยครับ โซนซ้ายมือก็จะเป็น โซนที่รั่วเยอะที่สุดนะครับที่เรารื้อออกไปนะครับ นี่ใช้ผ้า คลุมไว้ก่อน ครับเนี่ยเป็นอีก step หนึ่งครับด้านล่างก็เป็นอีกชั้นหนึ่งครับหลังคาเป็น2ชั้นเห็นไหมครับ พอเป็น2ชั้นปุ๊บโอกาสที่น้ำมันจะย้อนได้เลยนะครับตรงนู้นก็รั่วมากเลยนะครับตรงที่ไอ้ตะเข้สัน นี่เป็นด้านบนนะครับผมก็ ให้ดูกันชัดๆเลยว่าหลังคามี2ส่วนนะครับ แล้วก็ทำการจัดการแก้ไข ก็เห็นงานแล้ว งานฟงงานฝ้าก็ได้รื้อออกใหม่หมดนะครับ ครับ ผมจริงการก่อสร้างแบบนี้เหล็กเนี่ยจะต้องอยู่บนตัวที่เป็นผนังนะครับ ตอนนี้เหล็กอยู่ด้านนอกนะครับมันทำ ยังไงไม่รู้นะครับ สงสัยโครงเหล็กขึ้นที่หลัง ระยะ slope ก็ไม่ได้ด้วย น้อยมากนะครับวันนี้เกิดปัญหา ซ้ำซ้อนนะครับทำยังไม่ถึงทำไม่ได้ประมาณสัก3 เดือนมั้งครับลูกค้าทำ ครับตอนนี้เราก็รื้อแผ่นออกทั้งหมดแล้วนะครับ ตอนนี้งานฝ้า ก็เริ่มที่จะรื้อโครงฝ้าออก กันก่อนครับผม นี้ก็ เราต้องหาระยะใหม่นะครับโครงเหล็ก ก็ เปลี่ยนใหม่เกือบทั้งหมดนะครับของเดิมก็ไม่ใช้แล้วนะครับผมเปลี่ยนใหม่หมดเลย นะครับก็เห็นไหมครับ เหมือนโครงเหล็กจะขึ้นหลังจากการก่อผนังครับผม รูแปก็ใช้แค่นิ้วครึ่งเอง ก็ไม่มีตัวจันทันรับตรงกลางเลยตกท้องช้างแน่นอนครับหนัก อย่างเงี้ย เห็นไหมครับใช้แปรพาดจากฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งไปหาตัว จันทันที่ยึดติดกับตัว
ก็ตรงนี้ทีมงานเราทำการขึ้นโครง เหล็กใหม่แล้วครับแล้วหาระดับ กดลงอยู่ประมาณสัก 20%นะครับผมตอนนี้นี่นะครับจากด้านบนจะเห็นได้ว่าของเดิมเนี่ยตัวจันทันชุดเนี้ยจะเสมอกับขอบปูนด้านบนครับ นะครับผม ตอนนี้เรากดหัวลงนะครับ ทำการเสริมตัวเสรับด้านหน้า อีกหนึ่งชั้นประกบกับของเดิมที่มันเป็นช่องโหว่นะครับผม นี่ เราใช้ตัวจันทันยิงเสมอหน้านะครับ นี่ไปดูด้านในกันครับ อันนี้นะครับ ก็จะเริ่มจากระดับตรงจุดเดิมนะครับแต่ว่าเราเปลี่ยนเหล็กใหม่ทั้งหมด ตรงนี้แผ่นของใหม่ก็จะสูงกว่าเก่านิดนึงเพราะว่าเป็นแผ่น PU โฟมนะครับ นี่ ตรงนี้ เห็นได้ว่าระดับเดิมอยู่ตรงนู้นก็ปูนตรงนี้ก็ผ่าทิ้งครับ ก็ดึง slope ลงมาดึง slope ลงไปถึงนู่นนะครับผมถึงนู่นเลยนะครับลงไป20เซน20กว่าได้ครับ นี่เป็นเชิงชายเดิมนะครับตอนแรกมันจะวิ่งเสมอกับตัวเชิงชายท่อนบนนะครับตอนนี้เรากดลง ช่วยฝ้าเดี๋ยวเราทำใหม่หมดนะครับนี่ฝ้าก็จะเฉียง ฝ้าก็จะเฉียงเหมือน ไม่เหมือนเดิมเหมือนเดิมฝ้าเดิมจะอยู่ในระดับนี้นะครับนี่นะครับที่เป็นเส้นเต้าสีแดงๆเนี่ยที่เป็นฝ้าเดิม ระดับของฝ้าเดิมก็ฝ้าเดิมที่จะอยู่สูง กว่าตัวบัวนี่ครับถ้าเราตอนนี้เรากดลงเยอะ ระดับตรงนู้นนะครับระดับตรงนู้นตัวท้องจันทันตัวนู้นกับ ระดับฝ้า กับบัวชุดนี้หน้าต่างนะครับ มันค่อนข้างที่จะลุกเล่นในการทำฝ้ามันเหลือน้อยทีนี้เราทำการ ทำให้ฝ้า slope จากด้านซ้ายไปหาด้านขวาฝ้าก็จะเอียงสักหน่อยนึงครับ
7.2 คูณ 1 7.82
อันนี้ระยะยาวระยะสแปนยาวชุดนี้จันทันชุดนี้ยาวอยู่10เมตร30 10เมตร30เซนนะครับเพราะว่ามันยาวโอกาสที่จะตกท้องช้างมี หารครึ่งด้านข้างยึดกับหัวเสาเหล็กตรงนู้นแล้วก็ยึดกับตัวเชิงชายตรงนี้อีก1จุดนะครับเดี๋ยวตรงกลางเราจะช่วยเหล็กยึด ไม่ให้ตกท้องช้างอีก1จุดนะครับ ว่ารับน้ำเยอะชุดนี้จะรับน้ำจากตัวบ้านหลังคาชุดนี้นะครับอันนี้เป็นทรงบ้านทรงปั้นหยา งานก็ค่อนข้างจะละเอียดนะครับผมก็ไปดูห้องครัวอีกรอบครับ ห้องครัวนี่ระดับก็จะเตี้ยลงจากเดิมลงมาอีก เพื่อให้ความชัน ให้น้ำไหลเพียงพอสำหรับ ฝน รางน้ำฝนก็จะพับใหม่ ครับก็จะไม่ได้ใช้รางฝนเดิมไปดูรางน้ำฝนเดิมกันครับ รางน้ำฝนเดิมมันจะเป็นราง5นิ้วครับไม่พอ นี่ครับ นี่เป็นรางน้ำฝนเดิมครับมันเป็นราง5นิ้ว ราง5นิ้วนี่มันจะตื้นครับ เนี่ยด้านในตัวนี้แค่5เซนเองนะครับถึงท้องจะรับน้ำได้เยอะก็จริงแต่ว่าไม่สามารถที่จะอมน้ำได้เยอะนะครับเพราะว่ามันจะล้นเลยไม่พอแต่ชุดเนี้ยชุดใหม่เนี่ย ชุดใหม่ตรงนี้ครับเราก็จะ ทำการพับรางน้ำใหม่ให้ท้องลึกขึ้น แล้วก็ จะใส่ ท่อน้ำลง2ฝั่งนะครับผมเพื่อให้การแชร์น้ำ เพราะว่าหลังคาเนี่ยรับน้ำเยอะครับ จากตัวบ้านใหญ่นี่1ชุดนะครับตรงเนี้ยรั่วเยอะมากเลย เพราะมันสูงของเดิมเนี่ย มันไปจี้อยู่ใต้ท้องตัวจะเข้รางตัวนี้ ทำให้น้ำที่มัน รับน้ำจากด้านบน ลงตรงนี้ปุ๊บมันกระชอก เข้าในตัวหลังคาที่เขาต่อเติมเดิมน้ำรั่วเละหมดเลยครับ นะครับรับน้ำเยอะนะครับเวลาเรารับน้ำเยอะแบบนี้ รางน้ำฝนเราต้องเพียงพอแล้วก็รูน้ำลงเราต้องเพียงพอนะครับไม่งั้น น้ำล้นเข้าบ้าน 100% เลยอันนี้เขาก่อสร้างผิดแบบไปหน่อย ช่างเจียมทำการแก้ไขแล้ว ปรับปรุงให้แจ๋วกว่าเดิมแน่นอนครับ นี่ งานฟงงานไฟนะก็เดินใหม่หมดเลย อันนี้ภาพด้านบนครับผม ด้านข้างเดี๋ยวเราก็จะกรีดปูนให้มันเสมอกับตัวจันทันแล้วใส่ flashing ครอบลงไปอีกทีนึงครับตัวนี้รับรองว่าไม่มีย้อน ไม่มีรั่วแน่นอนครับผม ตอนนี้มาใส่รางน้ำฝนนะครับชุดนี้ก็เป็นชุดรางน้ำที่ช่างเจมสั่งพับพิเศษครับผม15 เซน15 เซนคูณ25 เซนครับผม ก็ รูน้ำลง ตรงนี้1จุดนะครับแล้วก็ตรงนู้นอีก1จุดนะครับผมก็มีอยู่อีก2ท่อนอยู่ด้านล่างนะครับรูน้ำลง2ที่ครับผม แต่ว่าตรงที่น้ำจะลงเนี่ยเดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าจะเอาไปลงตรงไหนนะครับเพราะว่าของเก่านี่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เราต้องแบ่งน้ำนะครับให้ลง แชร์น้ำให้ได้มากที่สุดนะครับผมแผ่นก็เริ่มขึ้นกันแล้วนะครับนี่ก็วันนี้ก็เริ่มมุงกันนะครับ เดี๋ยวใส่รางน้ำฝนก่อน นี่ท่อ PVC 3 นิ้วก็ รางน้ำฝนก็เดี๋ยว เราต้องใส่ท่อก่อนนะครับเพราะว่า ระยะของบ้านติดกันมากเลย นี่ครับรางน้ำนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะล้นครับสะใจไปเลยนะครับ เนี่ยระยะห่างนี่ค่อนข้างจำกัดเดี๋ยวใส่ท่อก่อนนะครับเดินท่อไปนู่นก่อนนะ
ครับก็หลังจากที่เราทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปดูภายในกันครับงานสีก็ทาใหม่งานฝ้าก็ทำใหม่นะครับงานไฟก็เดินระบบ เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับผม นี่ก็ผนัง ด้านนอกเราก็ทำการฉาบให้เรียบร้อยนะครับ นี่ คือต้องบอกไปก่อนนะงานนี้ไม่ใช่งานใหม่นะครับเป็นงานแก้ของเดิมครับแต่เราก็จะพยายามแก้เห็นไหมครับขอบหน้าต่าง ฝ้าจะเอียงนะครับกินขอบบัวไปนะครับก็คือเราจะหา slope ให้มันได้ slope เยอะที่สุดนะครับเพื่อกันน้ำความสวยงามอาจจะลดลงบ้างนะครับด้านล่างที่มีพวกคราบน้ำก็จะหายไปหมดเพราะเราเก็บสีเก็บอะไรแล้วครับผม นี่ครับไปดูโซนห้องครัวด้านหลังกันนะครับ ดูโซนด้านหลังก็เป็นเมชี PU โฟมนะครับท้องขาวงานไฟฟ้าช่างเจมก็เดินเองนะครับ เราเดินเองเดินใหม่ ทำให้มันสวยงามขึ้นเรียบร้อยขึ้นนะครับ slope ได้เยอะกว่าเดิมมากเลยครับเห็นไหมเห็นช่องไหมครับ ช่องปิดสนิทหมดนะครับไม่มีแสงเข้าแมลงเข้านะครับผม คือเป็นครัวปิดนะครับแต่ ทำไว้ <laughs> ให้มีช่องผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผม นี่ครับเราปิดให้หมดนะครับไม่มีช่องแสงแล้ว ครับ เดินไฟใหม่นะครับ PU โฟมทองขาวครับ20 มิล แต่ว่าด้านบนจะเก็บงานยากหน่อยนึงนะครับเพราะระดับเราทำให้มันเป็นระดับคนละอย่างกัน เพื่อตัดปัญหาน้ำรั่วซึมนะครับตอนนี้กดลงต่ำหมดเลยครับเห็นไหมลงเกือบ ถึงหลัง ขอบหน้าต่างห้องน้ำนะครับ นี่ก็ทำความสะอาดเกือบทั้งหมดแล้วครับจะส่งงานแล้ว ดูรอบๆ นี่ครับปัญหาน้ำรั่วเข้าบ้านนี่คือโหปัญหาสุดยอดเลยนะครับ นี่เป็นส่วนต่อเติมห้องไปห้องน้องๆห้องเด็กๆนะครับ เราไปดูด้านนอกกันนะครับท่อนี่ช่างเจมเดินจากด้านหลังมาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราเดินท่อแบบไหนนะครับไปดูด้านบนก่อนแล้วกันนะครับผม เรามาดูงานด้านบนนะครับ ระหว่างรอยต่อตรงนี้ก็ใส่เป็นแฟลชชิ่งของงานหลังคาจั่วนะครับ ครอบเข้าไปแล้วก็บาก ระหว่างรอยต่อ ใหม่กับเก่านะครับเห็นไหมครับเป็นสีขาว นี่ครับเป็น PU โฟมจะเห็นได้ชัดว่าด้านข้างนะครับว่า slope เยอะกว่าเดิมนะครับเราใช้เป็นแผ่นเมทัลชีทแผ่นเรียบในการเก็บงานขึ้นไปชนกับใต้ท้องของแผ่น กระเบื้อง CPAC นะครับนี่ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับไม่มี step แล้วนะครับเป็นผืนเดียวกันทั้งหมดนะครับ แต่ชุดนี้เราจะเก็บงานยากหน่อยเพราะเราจะใช้แผ่นวิ่งมามันคนละระดับนะครับมันสูงมากเลย นี่นะครับใช้แผ่นวิ่งเข้าไปหาท้องเลยครับแล้วก็เก็บต่อชนมุมเอานะครับค่อนข้างที่จะยากแล้วยิง กาว PU นะครับผมนี่ ครับ ตรงนี้เป็นจะเข้รางนะครับน้ำลงเยอะเนี่ยตรงนี้สำคัญมากครับ ตอนแรกยิงกาวไม่ดีรั่วนะครับผมก็มายิงซ้ำอีกนะครับตรงนี้ เก็บงานเนี่ยครับสูงไหมครับตอนก่อนที่จะแก้ไขเนี่ยมันชิดหลังคาจะชิดกับตัว แผ่น CPAC นะครับนะ โซนนู้นนี่ก็โอ้โหสอดแผ่นเข้าไปนี่โอ้โหเก็บงานเนี่ยก็ยากโคตรเลยเพราะมันเป็นคนระดับกันนะครับรางน้ำฝนด้านหลัง เป็น PU โฟมครับเดี๋ยวก็ต้องเจาะหมวกจีนใส่ลูกค้าอีกนะครับ น้ำลงรางน้ำฝนชุดนี้จะมีน้ำลงอยู่2ชุดนะครับจะอยู่กลางรางชุดหนึ่งกับปลายรางก็คือเส้นนี้จะเป็นของปลายรางนะครับ นี่ก็เป็นแฟลชชิ่งมาดูด้านข้างกันครับ ด้านข้างก็เป็นท่อ PVC 3 นิ้วนะครับผมก็วิ่งยาวจากด้านหลังมาเลยนะครับก็ตรงนี้มันเลยจากบ้านลูกค้าไปอีกฝั่งหนึ่งเราขออนุญาตกันแล้วนะครับคุยกันแล้ว เพราะมันไม่มีทางไหนแล้วครับ <laughs> ที่จะเอาน้ำลงได้ดี ก็ต้องวิ่งยาวแบบนี้แหละไปลงหน้าบ้านนะครับนะครับเห็นก็ฉาบเรียบร้อยสวยงามนะครับ นี่โหงานเดินท่อแบบอลังการมากนะครับ นี่ท่ออีกเส้นหนึ่งนี่คือปลายเนี่ย ปลายอีกเส้นหนึ่งเนี่ย มันจะต่อลงกับ ที่ระบายน้ำ เป็นท่อพักด้านล่างนะครับ อันนี้ท่อตรงนี้เนี่ยจะเป็นท่อลงหน้าบ้านเป็นปลายราง ส่วน อีกท่อหนึ่งนะครับ เนี่ยไอ้ท่อนี้จะเป็นอยู่กลางรางน้ำฝนนะครับ แล้วก็ลงในตัวบ้านนู่นนะครับ ไม่รู้ว่า อันเนี้ยจำเป็นต้องลงนะครับ เพราะเป็นท่อน้ำลงเดิมของเขา งั้นไปหาที่ลงไม่ได้แล้วนะครับ จำเป็นใจผมอยากจะไปหน้านู่นแต่มันจะเยอะเกินนะครับ ในนู่นนะครับ ด้านในนู่นน่ะคือถ้าพังมานะ service โคตรยากเลยนะครับ การทำบ้าน กฎหมายการต่อเติมนะครับ ก็ควรจะห่างกันไม่ต่ำอย่างน้อย 50 เซนนะครับ ไม่ต่ำกว่า 50 เซนนะครับผม มันงั้นจะ service กันแบบลำบากมากเลยนะครับ นี่ นะครับไปดูปลายท่อกันนะครับ ว่าลงตรงไหนโอ้ท่อยาวโคตรเลย ต่อลงวิ่งหลังกำแพงนะครับ เดี๋ยวท่อนี้ก็ต้องทำสีด้วยนะ ผมก็จะทำสีขาวนะครับ เนี่ยม้วนลงนี่ครับม้วนลงท่อพักนี่ บ่อพักนี่เลย เนี่ยจากนู่นนะ ท่อผมว่าราวๆเกือบ20 เมตร โอ้พระเจ้า อลังการมาก งานนี้ นี่ลูกค้าเก่าเจ้าประจำครับ บ้านกี่หลังก็ให้ช่างเจมดูแลทุกหลังนะครับ งานนี้เป็นงานแก้ไขปรับปรุงยินดี และดีใจมากเลยครับที่ได้ทำงานนี้เพราะว่า ได้ออกไอเดียได้แก้ไขปัญหาอะไรเยอะเลยนะครับ ก็ ลูกค้า happy ช่างเจมก็ดีใจนะครับ โอ้ยยาวนะครับ เจ้าของบ้านติดกันก็ใจดีนะครับ อนุญาตให้เราทำได้เลย ขอบคุณมากเลยครับ อันนี้ก็ ทาสีนะครับเพื่อความสวยงามเรียบร้อย ยาวปื๊ดไปนู่นนะครับ ก็ สุดๆครับ นี่เห็นไหมครับ เวลาเราทำสีแล้วมันก็ดูดีขึ้นนะครับ ท่อเห็นไหม ก็งาน ทำใหม่งานปรับปรุงแก้ไขนะครับ โทรมาติดต่อสอบถามช่างเจมได้นะครับ เราไม่ทำกับเราเราก็ไม่ได้โกรธได้เคืองนะครับ ขอให้เราได้คุยกัน แลกเปลี่ยนทัศนคติความคิด นะครับ ปัญหาทุกอย่างนะครับ มันมีทางแก้ไขนะครับ จะแก้ให้ 100% บางปัญหาก็อาจจะไม่ได้นะครับ แต่บางปัญหาเราทำให้มันดีขึ้น 90% แล้ว มันก็ดีกว่าที่มันเป็นอยู่ครับผม ดูนะครับทาก็ไม่หมดดูเซฟลูกน้อง แล้วก็ต้องทาซ้ำ นี่นะครับ เป็นงานที่เดินท่อยาวที่สุดที่เคยเดินมาด้านหลังด้านล่างนี่ต้องบอกว่าก่อนฉาบไม่ได้นะครับต้องเรียนลูกค้าว่าฉาบไม่ได้ ช่างผมฉาบไม่ได้เพราะมันติดรั้วเหล็กนะครับ ข้างบ้าน ถ้าบ้านลูกค้าทั้งสองหลังนี่รื้อรั้วเหล็กและฉาบเลยนะครับแต่ลูกค้าซื้อแค่หลังเดียว โอเคนะครับ งานประมาณนี้ ก็สนใจติดต่อ ทีมงานช่างเจมส์ได้นะครับปรึกษาสอบถามได้นะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะยาวมากนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้มี เทคนิคในการทำชัดเจนเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เร่งรัดในการถ่ายนะครับผม ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับอันนี้ก็เป็นด้านในนะครับ ด้านในที่เราเอาท่อลงมา ก็เจอกันคลิปหน้านะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ งานยุ่งแล้วก็ <laughs> ลูกน้องออกเยอะด้วยนะครับต้องทำงานเองเป็นส่วนใหญ่นะครับติดตั้งเอง โอเคครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ